สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวของสมาคมมวย สากลสมัครเล่นนะครับได้ประกาศแต่งตั้งพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทั้งมวยชายและมวยหญิง อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ ประชุมกันที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กสระบุรีนะครับมี พล อากาศเอกรพิพัฒน์หลาบเลิศบุญประธานพัฒนาเทคนิค นะครับโดยสรุปใจความนะครับ นอกจากในประเด็นตั้งศรีสัชนาลัยหรือพี่ศรีเนี่ยนะครับพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ซิดนีย์นะครับ ก็ บอกว่านะครับเราจะเป็นเอ่อเอ่อซีเกมปีหน้าเนี่ยก็จะแข่งเนี่ยก็คง แต่เรื่องเหรียญทองอย่าไปพูดถึงมากแต่เอาเอเชียนเกม ที่ญี่ปุ่นนะฮะในปี สองพันยี่สิบหก หรืออีกสองปีรวมถึงโอลิมปิกเกม อีก สี่ ปีข้างหน้าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยยืนยันสองรายการที่จะต้องมีเหรียญทองนะครับแต่ว่าตอนนี้ ที่ยังมึนๆอยู่นะครับก็คือยัง มีองค์กรอยู่สององค์กรคือสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติและก็ที่ไอบ้าแบนนะครับเราจะมีตั้งองค์กรมวยใหม่ก็คือ World Boxing นะครับยังไม่มีความชัดเจนกันเลยว่ายังไงแต่ สรุปก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับสหพันธ์มวย สากลแห่งเอเชียนะครับ ก็จะมีคุณพิชัยชุนหวชิระเป็นประธานนะครับก็จะมีการจัดการแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับที่จอร์แดนนะฮะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่ง ก็จะเป็นการจัดการแข่งขันที่มี รุ่นไม่เหมือนในโอลิมปิกก็คือมีชิงกันเยอะขึ้นนะครับก็จะเป็นโอกาส ที่นักมวยไทย จะได้มีโอกาสไปแข่งขันเพื่อหาประสบการณ์รวมถึงนะครับก็จะได้เฟ้นหาดาวรุ่งระยะยาวสู่ความหวังอีกสองปีสี่ปีในเอเชียนเกมและก็โอลิมปิกเกมนะครับทีนี้ ลีหมิงก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็วันนี้คุยกับพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์นะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนนักมวยแล้วก็ทีมฝึกซ้อมให้เหมาะสม ผู้ฝึกสอนนะครับโค้ชให้เหมาะสมนะฮะแล้วก็ เน้นในเรื่องของระเบียบวินัยซึ่งคุณวิจารณ์บอกมีอยู่ละแต่ว่าต้องปรับทัศนคติในการ ฝึกซ้อมความมุ่งมั่นที่จะไปสู่ความสำเร็จนะระยะยาวเนี่ยจะต้องทำกันอย่างไรนะครับวิจารณ์พลฤทธิ์เนี่ยเคยบอกแล้วครับเขาต่อยมวยคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกมที่นครซิดนีย์ เขาอยากจะพานักมวยไทยเนี่ยไปคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกม ถ้าเราดูศักยภาพของมวยชายนี่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ นะแต่คุณวิจารณ์บอกมีเวลาสี่ปีตอนนี้มีมีมวย ชายที่พอจะได้ลุ้นก็คือเช่นนะครับอ่าเจ้า เหลิมนะเจ้าเหลิมเนี่ยก็เป็นความหวังแม้จะตกรอบแรกใน โอลิมปิกเกมแต่โชว์ฟอร์มในเอเชียนเกมที่หางโจวได้ดีครับคว้าเหรียญเงินนะฮะ แล้วก็รวมถึง มี ไอตีสลาวุธเกิดเทศจะมาต่อยรุ่นห้าสิบสี่กิโลกรัม แล้วก็มีนักมวยของโรงเรียนกีฬาอีก สองสาม คนที่สรีระดีมีแววแต่ทีนี้สี่ปีเนี่ยมันก็ต้องมีโปรแกรมการซ้อมและการแข่งขัน นะครับเพื่อหาประสบการณ์ให้ให้เร็วที่สุดมากที่สุดแล้วก็มี training camp มาเสริมด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่เหนื่อยหนักแน่สำหรับ ทีมมวยไทย นะฮะซึ่ง เคยมีมาตรฐานมาตรฐานที่สูงมากใน อดีตที่ผ่านมานะครับแต่ว่า ก็เราเคยคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกมต่อเนื่องตั้งแต่แอตแลนตานะครับไปจนถึงที่ปักกิ่งหลังจากนั้นก็เริ่มถอยหลังมวยชายนะแต่มวยหญิงกำลังขึ้นมานะครับมวยหญิงเรามีติดเหรียญอยู่สองครั้งติดต่อกันแต่เป็นเหรียญทองแดงนะครับแต่ก็เห็นตัวนักมวย มีโอกาสครับมีโอกาสในอีกสี่ปีข้างหน้านะครับสำหรับหลี่หมิงเนี่ยเชื่อว่าเราจะได้ลุ้นกันสนุกสนานกันทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ ติดตามก่อนต่อไปความเคลื่อนหน้าเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย ทางไอบ้า โอลิมปิกเกมที่สหรัฐอเมริกาก็ยังลูกผีลูกคนนะไม่รู้จะมีบรรจุแต่หลี่หมิงเชื่อว่ามีเพราะว่าอเมริกาเป็นเมืองมวยแล้วก็ตอนนี้ ความขัดแย้งก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้นเพราะว่าสถาบันอย่าง World Boxing เนี่ยก็กำลังที่จะตั้งไข่ขึ้นมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามี World Boxing องค์กรใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอบ้าก็อาจจะเป็นองค์กรที่ไม่มีสมาชิกก็พูดง่ายกระโดดหนีหมดนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าถ้าเอ่อ ไอ โอ ซี มารับรอง World Boxing นั้นนั่นหมายถึงจะเป็นองค์กรที่ เอ่อเป็นสากลนะได้รับการยอมรับแล้วก็สามารถแข่งขันใน โอลิมปิกเกมได้แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องรุ่นด้วยนะครับเพราะว่าโอลิมปิกเกมเนี่ยก็จะมีการปรับรุ่นไม่เหมือนกับการชิงแชมป์เอเชียหรือรายการชิงแชมป์โลกนะครับที่จะจัดนะครับที่ เห็นบอกว่าจะประเดิมในรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับนั่นหมายถึงเดี๋ยวดูว่าความชัดเจนต่อไปนะครับก็นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดูแล้วน่าสนใจนะครับสำหรับการมาของวิจารณ์พลฤทธิ์นะครับ สำหรับบทบาทหัวหน้าสตาฟโค้ชนะครับที่จะต้อง แล้วเขาบอกว่าเขาเอานักมวยอยู่นะครับนักมวยทุกคนยอมรับเขานะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนว่า เเดี๋ยวรอดูฝีมือของเขาแล้วก็จะมีโค้ชต่างประเทศมาเสริมเติมแต่งอย่างไรนะครับ ช่อง leeming Show นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้บายบายปูนปูนชักกระฉึก สวัสดีครับพี่